สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ผมก็มีสินค้าที่จะช่วยให้ท่อ PVC ของหมู่เจ้าติดแน่นทนนาน น้ำบ่มีรั่วบ่มีซึมมาแนะนำครับ กาวทาท่อ PVC ตรา P&P กาวคุณภาพดี แห้งเร็ว ติดแน่นทนนาน คุ้มค่าคุ้มราคา ในกาวมีสารละลายคุณภาพสูงที่จะเฮ็ดให้เมื่อทาลงไปเทิงท่อ PVC สิเฮ็ดให้ผิวของท่อ PVC ละลายผสานติดกันสนิท จากการทดลองใช้ทากาวไว้เทิงท่อ PVC ก็สิเห็นได้ว่าผิวของท่อ PVC มันเริ่มละลายเด้อครับ หมู่เจ้ามั่นใจได้เลยครับผมว่าเลือกสินค้าตัวนี้ไปใช้แล้วบ่มีผิดหวังแน่นอนครับ และที่สำคัญอยู่ในน้ำหมู่เจ้าก็ทาได้ติดได้คือกันครับ วิธีการใช้งาน เอาท่อ PVC กับข้อต่อ PVC มาเฮ็ดความสะอาดบ่ให้มีคราบน้ำมันกับเศษสิ่งสกปรกติดอยู่ เสร็จแล้วเอากาวทาท่อ PVC ตรา P&P มาเปิดออก สิใช้กุญแจหรือไขควงปากแปงัดฝาออกก็ได้ครับ เสร็จแล้วหาไม้หรือพู่กันมาจุ่มทาลงไปเทิงท่อกับข้อต่อ PVC ที่ต้องการได้เลยครับผม แนะนำว่าทาไปให้หมดเทิงชิ้นงานทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วเสียบท่อกับข้อต่อเข้าไปให้สุดเด้อครับ และเทคนิคอีกอย่างคือหลังจากเสียบท่อเสร็จให้บิดท่อน้อยหนึ่งน้อยหนึ่งอีหลีครับผม อย่าไปบิดหลาย เพื่อให้กาวมันกระจายไปทั่วและผสานติดกันสนิทครับ เสร็จแล้วจับท่อกับข้อต่อไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิ เสร็จแล้วค่อยมาเช็ดกาวที่มันเลยออกมาจากการทาท่อออกส่ำนี้ก็ใช้ได้แล้วครับผม หลังจากต่อท่อควรเปิดน้ำถิ้มก่อนที่จะต่อสปริงเกอร์หรือฝักบัวเพื่อให้เศษกาวส่วนเกินมันบ่ไปตันตามหม้องต่างๆครับผม ข้อควรระวังปิดฝาทุกครั้งหลังใช้เสร็จ บ่ควรดมไอระเหยกาวโดยตรง เดี๋ยวสิไปหาเป็นวัยรุ่นดึงดาวครับ มันบ่เท่ครับผม เชื่อผมนี่ และบ่ควรใช้นิ้วทากาวหรือให้ผิวหนังสัมผัสกับกาวครับผม เพราะบางคนเพิ่นอาจสิแพ้กาวได้ มันอันตรายกับมันล้างออกยากบ่แม่นหยังดอก อันนี้แหละมันล้างออกยาก และบ่ควรให้กาวกระเด็นเข้าตา เพราะอาจสิเฮ็ดให้ตาบอดได้ กาวเด้อบ่แม่นยาหยอดตา อย่าไปหาเฮ็ด สุดท้ายนี้แต่บ่ท้ายสุด ผมหวังว่าสินค้าตัวนี้สิถูกใจการใช้งานของซุผู้ซุคนเด้อครับผม และสุดท้ายนี้แต่บ่ท้ายสุดอีกรอบหนึ่งครับ ผมขอฝากหมู่เจ้ากดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดสินค้าที่น่าสนใจจากทางกนกโปรดักส์เด้อครับ และสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับผม สามารถติดต่อได้ตามที่ช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่นี่ได้เลยครับผม สุดท้ายนี้สุดท้ายอีหลีล่ะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมด้วยครับ ขอบคุณครับ